สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง Tj Channel นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox map Obby นะคะ ส่วนชื่อ map เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น map Obby แล้วก็มีตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย อายุเท่าไหร่ อันนี้ก็อายุ สิบสอง ปีนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็อายุ สิบสอง แล้ว โอเคค่ะ คำถามต่อไปนะคะ อยู่จังหวัดอะไร ชื่ออะไร ซึ่งตอนนี้นะคะ อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ชื่อ ชื่อตามใจนะคะ ชื่อตามใจค่ะ ที่มาของชื่อก็คือเป็นคนตามใจตัวเองอะค่ะ ก็เลยชื่อตามใจนะคะ คำถามที่สามนะคะ ชอบกินผลไม้อะไรตอบกลับด้วย อันนี้ชอบกินเงาะค่ะ เพราะว่าเงาะมันหวานหวานดีอร่อย ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ อายุเท่าไหร่ อยู่ปออะไร ชื่ออะไร เล่นเกมมินิเวิลด์ไหม ในเกมชื่ออะไร ชอบกินอะไร ตอบหน่อยค่ะ โอ้โห อันนี้คำถามยาวเลย ตอนนี้อายุก็อย่างที่บอกเลยค่ะ อายุ สิบสอง เดือนหน้าก็ สิบสอง เต็มนะคะ อันนี้ สิบสอง ยังไม่เต็มนะ แล้วก็อยู่ปออะไร ตอนนี้อยู่ปหกอยู่นะคะ แล้วก็ขอบอกสำหรับหลายๆคนนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบเรียกตัว ตัวเราในช่องว่าพี่ ซึ่งคุณอาจจะอายุเยอะกว่าก็ได้ ไม่ต้องเรียกว่าพี่นะคะ ต่อไปนะคะ ชื่อตามใจนะคะ ต่อไปค่ะ เล่นเกม Mini World ไหม มันมีอยู่สองช่วงค่ะ ช่วงแรกๆค่ะ จะเล่น คนที่ติดตามมาตั้งแต่ทำคลิปครั้งแรกๆค่ะ จะเห็นว่าเล่นเกม Mini World อยู่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะคะ เพราะว่ามันค้างมากๆค่ะ ชื่ออะไร ชื่อในเกม ชื่อตามใจอีอีค่ะ มันมีอยู่สองเครื่องค่ะ เครื่องเก่าชื่อเพื่อนแท้ เครื่องใหม่ชื่อตามใจอี แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะคะ ชอบกินอะไร โอ้โห อันนี้ก็ชอบกินหลายอย่างนะคะ แต่ชอบท่าที่หนึ่งเลยนะคะ ชอบกินไก่ทอดค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกหมูทอด ปลาทู แล้วก็โอ้ หลายอย่างค่ะ เดี๋ยวไปคำถามต่อไปกันดีกว่าค่ะ เล่าประสบการณ์การทำ YouTube หน่อยค่ะ เอาแบบละเอียด โอเค อันนี้ก็ละเอียดเลยนะ เอาแบบละเอียดใช่ไหมคะ อันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะ ช่วงแรกๆ ในช่วงทำคลิปแรกๆนะคะ จะทำเกี่ยวกับเกมพวกเกมมินิโว พวกแคนการแคสเกมอะค่ะ เกมมินิโว แล้วก็เหมือนจะมีแบบคลิปทำเล่นๆ เป่าเมโลเดียเมโลเดียน เพลงชาติ แล้วก็มีเล่นเทควันโดนิดนึง มีอวดถ้วยนางนพมาศ แล้วก็มี การไปแข่งเทควันโดนะคะ ช่วงแรกๆก็ เป็นประมาณนั้นนะคะ มาถึงช่วงต่อไปนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่โทรศัพท์ เครื่องที่ใช้ถ่ายคลิป มันความจำเต็มมันพังค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนโทรศัพท์มาใช้โทรศัพท์ของ พ่อนะคะ คุณพ่อมาถ่ายแทน โทรศัพท์คุณพ่อปกติมันก็ไม่ค่อยจะว่างอยู่แล้วก็เลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปทำให้ช่วงนั้นมีผู้ติดตามยังไม่ถึงหลักร้อยค่ะ ช่วงต่อมานะคะ เป็นช่วงที่โทรศัพท์ก็เริ่มอ่าเริ่มจะว่างแล้ว แต่ว่าวันหนึ่งคุณพ่อไปทำงานนะคะ แต่ก็เหมือนจะ ไปลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนนี่แหละค่ะ แล้วเหมือนพอกลับไปเอาก็มันไม่อยู่เหมือนมีคนหยิบไปใช้แล้วอะค่ะ ก็นั่นแหละก็เลยต้องซื้อเครื่องมงเครื่องใหม่กันนะคะ ตอนนั้นคุณพ่อก็ซื้อเครื่องใหม่ให้ตัวเองด้วย ให้ตัวคุณพ่อเองแล้วก็ แล้วก็ถือโอกาสซื้อเครื่องใหม่ให้ ให้ตัวเราเองเลยค่ะ ใช่ อะตอนนั้นก็เริ่มทำคลิปมากขึ้นค่ะ แต่ก็ยังเป็นคลิป cast เกมอยู่นะ เป็นยังเป็นคลิปเปลี่ยนจาก Mini World มาเป็น Roblox แทนค่ะ เกม Mini World มาเป็น Roblox โอ้ลืมบอกเลยว่า อ่ามันจะมีช่องเก่าอยู่ ช่องเก่าชื่อช่องตามใจอีอี ส่วนช่องใหม่ชื่อ Tj Channel ตามใจอีอีไม่ต้องสนใจเลยค่ะ ลงแค่สองคลิปเอง เพราะว่า ไอตาไอตามใจอีอีมันทำในเครื่องเก่าค่ะ ความจำมันเต็มอย่างที่บอกอะเนาะ พอได้โทรศัพท์มาใหม่ปุ๊บก็มาทำเกี่ยวกับ Roblox พอทำ Roblox ก็ยังไม่ค่อยมีคนดูค่ะ ก็เลยเห็นเพื่อนช่องของเพื่อนนะคะ เพื่อนก็ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ ช่องช่องอะไรลืมแล้ว แต่ก่อนเขาชื่อช่อง Noob Gamer Q แต่ว่าตอนนี้น่าจะ เปลี่ยนชื่อแล้ว แล้วเขาก็น่าจะไม่ทำคลิปแล้วค่ะ เหมือน เขาทำเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องคิเมซึโนะยาอิบะหรือดาบพิฆาตอสูรนะคะ ซึ่งตอนนั้นบอกก่อนนะคะว่า ตอนนั้นไม่รู้จักดาบพิฆาตอสูรไม่รู้จักคิเมซึโนะยาอิบะเลย เห็นเพื่อนทำแล้วผู้ติดตามมันเพิ่มขึ้นก็เลยลองทำตามมั่ง แต่ก่อนทำก็ลองไปดูการ์ตูนซึ่งสนุกมากค่ะ ปวดตับมากๆด้วย โดยเฉพาะฉากของเคียวจูโร่นี่ โอ้ย ปวดตับปวดตับ อากาสะเจ้ามันร้ายนักนะ พอทำตามเพื่อนปุ๊บ ก็ เริ่มจะมีผู้ติดตามมากขึ้นค่ะ จนถึงหลักร้อยก็เริ่มไปเรียนรู้การตัดต่อจังหวะเร็ว เรียนรู้การตัดต่อจังหวะเร็ว แล้วก็มีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงวันหนึ่ง ยอดผู้ติดตามพุ่งกระฉูดค่ะ พุ่งเลย พุ่งมากๆ ซึ่งตอนนั้นก็ เอ่อ ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณคนดูทุกๆคนนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ มาทำคลิปเกี่ยวกับการเหมือนเป็นคลิปที่ไปเอาเหมือนคิดคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับการต่อรูบิกแล้วก็ไป ตัดต่อเอาค่ะ ตัดต่อรูบิกแล้วก็ ขอบคุณพี่ที่ เอ่อทำคลิปต่อรูบิกต่อรูบิกแล้วก็นำมาให้ตัดต่อขอบคุณพี่ๆที่ นำคลิปมาให้เราตัดต่อกันเล่นๆก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นที่ทำพอลงคลิปปุ๊บก็เริ่มจะมีละเริ่มจะมีคนมาว่าว่าเอ้ยต่อเองหรือเปล่าเอ้ยบอกว่าตัดต่อนี่หว่าแบบตัดต่อกากมากเลยพวกเนี้ยค่ะจนตอนนั้นนะคะต้องมาทำคลิปเคลียร์เรื่องนี้กันนะคะทำคลิปเคลียร์เอ้ยไม่ใช่ทำคลิปเคลียร์ก่อนทำคลิปเคลียร์นะคะก็เป็น ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแบบว่า แบบตัดต่อว่าเอ้ยเนี่ยเราตัดต่อจริงๆนะเราตัดเองแต่ มันก็ยังมีคนหาค่ะว่าเราเราไปก๊อปเราไปก๊อปผลงานของคนอื่นมาเราไปก๊อปที่เขาตัดต่อไว้แล้วแล้วก็เรามาก๊อปใส่คลิปตัวเองซึ่ง เราก๊อปใน YouTube ไม่เป็นค่ะ เราก๊อปได้แต่ TikTok แต่ว่าถ้าเราจะเอาคลิปของใน TikTok มาลงนะคะเราจะมีการขออนุญาตก่อนแล้วขออนุญาตแล้วก็จะทิ้งเครดิตไว้ ค่ะจะมีเครดิตไว้ในคอมเมนต์บ้างจะมีเครดิตไว้ในรายละเอียดของคลิปบ้างนะคะ ต่อจากนั้นก็ยังเนื่องจากว่ายังมีคนว่าๆอยู่นะคะก็เลยมา ลงคลิปบอกว่าแบบ เอ้ยมาเคลียร์กันเลยเคลียร์กันตอนนั้นนะคะบอกเลยว่าท้อมากๆท้อมากๆค่ะแล้วก็เหมือนจะมี คนคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาช่วยนะคะเดี๋ยวทิ้งทิ้งโปรไฟล์ไว้ให้ นี่แหละค่ะคนคนนี้แหละที่ เข้ามาช่วยเข้ามาแบบว่า เป็นกำลังใจให้ที่จริงอะค่ะ มันไม่ได้มีแค่คนคนนี้ มันคือแฟนคลับทุกคนค่ะทุกๆคนเป็นกำลังใจทุกๆคนเลยค่ะทุกย้ำว่าทุกๆคนนะคะ ทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่องนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะคะ จนตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรให้เครียดมากๆนักแต่ว่า ถ้าไม่มีแฟนคลับถ้าไม่มีคนดูก็ คงไม่มี Tj Channel ในวันนี้นะคะจากนี้ก็ขอทิ้งท้ายให้ ให้ ไว้นะคะว่า ขอขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆต่อจากนี้ก็จะเริ่มทำคลิปแคสเกมมากๆขึ้นนะคะเพราะว่า ก็ไม่ได้อยากทำคลิปแต่พิฆาตอสูรอย่างเดียวก็อยากทำคลิปแคสเกมมั่งค่ะ โอเคก็ ประมาณนั้นนะคะส่วนบางคนนะคะในช่องก็มี พูดจาก็เพราะกันทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เคารพกฎของช่องนะคะ เพราะกฎของช่องก็คือ ห้ามพูดคำหยาบแต่พวกแบบว่า เอ่อคำที่แบบว่า เอ่อ กูมึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พูดได้ค่ะ แต่นิดเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำไม่เพราะเหมือนกันนะคะ ปกติเป็นคนไม่พูดจาไม่เพราะอยู่แล้ว เอ้ยเดี๋ยว ไม่พูดจาไม่เพราะ ไม่พูดจาไม่เพราะ เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงว่า เอ้าก็ถูกแล้ว โอ้ยเวียนหัวหมดแล้วสมอง ก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ ก็ โอ้เวียนหัวเลยค่ะ ขอบคุณจนเวียนหัว ซึ่งขอบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้ช่อง Tj Channel นะคะ ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้วค่ะ ถ้าถึง หนึ่งพัน ซับจะทำอะไรกันดีนะ คิดคิดคิดเร็ว ถ้าถึงพันซับนะคะ อาจจะทำเกี่ยวกับว่า อาจจะมี intro เข้ามาปรากฏมาปรากฏในช่องนะคะ โอเค ไหนๆคลิปก็ใกล้จะจบละอีกประมาณ ห้า นาทีได้มั้ง ก็ขอบอกก่อนนะคะว่าอยากจะ อันนี้ขอทิ้งท้ายไว้เลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกๆคน ทุกๆคนเลยค่ะ ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจในช่องนี้ ถึงคุณไม่ได้พิมพ์ว่า เอ้ย ชอบมากค่ะ หรือแบบว่า แค่มาพิมพ์ในช่องถือเป็นกำลังใจแล้วค่ะ เฮ้ย เพราะว่าอย่างน้อยก็ เฮ้ย มันมาพิมพ์ มีคนมาพิมพ์ในช่องเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอีกหลายคนนะคะที่มาแบบว่ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งโปรไฟล์ไว้ดีไหม ไม่ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจทุกๆคนเลย ทุกๆคนที่ดูอยู่นะที่นี้ และทุกคนที่ทุกคนที่ไม่ได้คอมเมนต์ และทุกคนที่คอมเมนต์ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณมากๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ คลิปนี้จะมาทำ คิว แอนด์ เอ แต่จะมาเสียน้ำตาแทนแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมอุปสรรคกันมาแล้วก็มีอะไรจะให้ดูค่ะ แท้แด นี่เลยค่ะ ก็คนที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามด้วยนะ ติดตามช่อง Tj Channel ด้วย แต่ก็ถ้าไม่ติดตามก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในยอดวิวเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ดีนะ ติดตามด้วยก็ดีนะ <laughs> ติดตามด้วยนะนะคะ ซึ่งก่อนทำ YouTube นะคะ ขอบอกก่อนนะว่ามี หลายๆคนเลยที่เป็นไอดอลมีพี่แป้งซีบิง แล้วก็มี มีช่องของเพื่อน ช่องนูบเกมมิ่งเอ้นูบเกมมิ่งนั่นแหละค่ะ อ๋อ แล้วก็เหมือนลืมไปอย่างหนึ่งว่า เหมือนสัญญาไว้กับว่าคนคนนึงนะคะว่าจะมา ถ่าย ที่ที่น้องหมาในคลิป น้องหมา น้องหมาที่ชื่อปีโป้นะคะ เดี๋ยวไปดูคลิป เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
Yeah แต่พี่สัญญากับหนูตรงนี้ ว่าพี่ไม่รักใครเท่าหนูเลยนะโปรดให้น้องพิจารณา ผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดี แต่ใจดวงนี้พี่ให้น้อง
คลิปนี้แหละค่ะที่เป็นคลิปน้องปีโป้นะคะ ก็ขอบอกก่อนนะคะว่า น้อง ไม่ได้อยู่บนโลกน้องไปดีแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันจะไม่เริ่มไม่ใช่ คิว แอนด์ เอ ละ <laughs> งั้นขอเล่ามาให้หมดเลยละกันนะคะ ก็ น้องหมาตัวนี้นะคะชื่อ น้องปีโป้ น้องตายจากสาเหตุ แก่ตายนะคะ ซึ่งน้อง ชีวิตน้องบอกว่า น่าสงสาร น้องเคยโดนหมากัด เคยโดนรถชนจนปอด ปอดมัน ปอดมัน มันแตก ปอดมัน ปอดมันฉีกขาด แต่ก็รอดมาได้นะคะ ซึ่งคนที่ขับรถทับน้องนะคะ ก็ ไม่ลงมาดูแถมยังขับหนีค่ะ ก็ขอถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ พี่ทำร้ายหมาตัวนี้นะคะ เป็นหมาที่หนูรักนะคะพี่ หนูเสียค่าใช้จ่ายนะพี่ หนูขอบอกก่อน ปีโป้นะคะ ไม่เคยสร้างภาระให้กับเจ้าของเลย หลายๆคนที่เลี้ยง เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขอะไรพวกนี้ค่ะ จะรู้ดีว่ามันอ่ะ มันไม่ใช่หมา มันไม่ใช่แมว เพราะมันน่ะเป็นคนในครอบครัว เอ่อ พูดแล้วจะร้องไห้ เดี๋ยว จะพาไปดูหลุมศพของมันนะคะ ปีโป้ ไปดีแล้วนะ ก็นั่นแหละค่ะ หลุมศพของ น้องปีโป้นะคะ ก็ คลิปนี้ก็ขอ ลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวที่เหลือก็ไปดู การเล่นเกมกันต่อนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าอยากให้มี คิว แอนด์ เอ อี พี สอง ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวจะ ทำ คิว แอนด์ เอ อี พี สอง อีกนะคะ เอางี้ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน นะคะ จะทำ คิว แอนด์ เอ อี พี สอง นะคะ ก็อย่าลืมถ้ามี คิว แอนด์ เอ อี พี สอง จริงๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ